พระเกจิอาจารย์อาวุโสชื่อดังแดนใต้ พ่อท่านบุญให้ปทุมโมนะกับพรมงคลนะครับบุญให้โชคดีมีลาภบุญให้มีเงินมีทองบุญให้ปลอดภัยนะครับหลวงปู่บุญให้นี่องค์นี้ฮะนะท่านถือป้าย นะเนี่ย นะถือป้ายแบบนี้นะครับนะคำอาจจะกลับด้านนะครับเพราะจอกลับนะฮะนี่ นะหลวงปู่บุญให้นะครับหลวงปู่บุญให้หลวงปู่บุญให้ เกจิอาจารย์ชื่อดังแดนใต้วัดท่าม่วง อยู่ปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชไม่รู้ว่าเกจิเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่บางทีท่านก็ไปพักวัดนู้นพักวัดนี้ไม่รู้ว่านะหลวงปู่บุญให้ยังอยู่ที่วัดท่าม่วงหรือเปล่านะครับนะเพราะบางทีเนี่ยท่านก็ไปพักนะลูกศิษย์นิมนต์ไปให้พักวัดนู้นวัดนี้อะไรแบบนี้นะครับท่านอยู่เพศสมณะด้วยความสมถะเรียบง่ายนะครับแล้วก็ปฏิบัติกิจสงฆ์มิได้ขาดนะขณะสังขารของท่านชราภาพมากแล้วท่านยังซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับรับกิจนิมนต์แต่ถ้าไม่มีรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์มารับท่านก็เดินไปนะกิจนิมนต์ที่รับไว้นะครับ ท่านเป็นพระที่เมตตาว่ากันว่าท่านศึกษาด้านโหราศาสตร์จนเชี่ยวชาญนะครับนะชาวบ้านเขาลือกันฮะท่านดูดวงแม่น แล้วก็จะมีรถป้ายแดงมาให้ท่านเจิมเยอะ ดูดวงแม่นไม่แม่นเนี่ยผมเนี่ยมีประสบการณ์ผมเคยไปดูกับท่าน นะบอกได้เลยแม่นมาก นะครับนะหลวงปู่บุญให้ฮะท่านเป็นพระที่บำเพ็ญเพียรตั้งมั่นอยู่ในสมณธรรมนะครับอย่างเคร่งครัดมีวัดปฏิบัติเรียบง่ายปฏิปทางดงามเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็นนะครับเป็นที่นับถือศรัทธาของชาวนครศรีธรรมราชเป็นอย่างยิ่งถือได้ว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับอีกรูปหนึ่งและได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าในยุคปัจจุบันทางภาคใต้นะครับ กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับหลวงปู่บุญให้ นะครับองค์นี้ฮะ นั้นใครมีวัตถุมงคลของท่านอยู่ก็นะบูชาได้นะครับหลวงปู่บุญให้นะครับนะหลวงปู่บุญให้ นะมาที่อีกรูปหนึ่งนะผมพาลงแดนใต้อยู่ตอนนี้นะครับ นะ เขานะมีการเสกนะฮะนะมีการเสกก็ตอนนี้นะอาจจะเป็นการเสกแบบภายในนะครับเสกแบบภายในอัดพลังเต็มเปี่ยมพิธีพุทธาเทวาภิเษกยาวตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะหลังจากนั้นเตรียมรับวัตถุมงคลได้เลยนะครับสุดยอดเครื่องรางของขลังเลดข้อมือแดนใต้พ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่ นครศรีธรรมราชเลดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสุดๆนะครับตอนนี้ฮะ นะก็ ผ่านแล้ว3วัน3วาระกับเลทรวยชนะจนนะ กับพิธีพุทธาเทวาภิเษกที่เข้มขลัง นะจากพ่อท่านอิ่ม พ่อท่านเจียม ทั้งสองเป็นสายพุทธาคม นะของพ่อท่านคล้าย นะอันนี้อยู่วัดทุ่งนาใหม่นะวัดทุ่งนาใหม่นี่โชคดีมีเกจิอาจารย์สององค์เลย นะเจ้าอาวาสนะเจ้าวาด ทั้งสององค์นี้ไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะเจ้าอาวาสเนี่ยยังอายุไม่มากนะฮะเจ้าอาวาสนะครับแต่ที่นี่มีเกจิอยู่สององค์มีหลวงปู่เจียมแล้วก็พ่อท่านอิ่ม นะเวลาเสกเนี่ยไปเสกวัตถุมงคลที่วัดทุ่งนาใหม่นะเสกหัวเสกท้ายได้เลยครับเพราะว่านะเกจิมีอยู่สององค์แล้วสององค์ก็เป็นสายพ่อท่านคล้ายทั้งคู่เลย นะเป็นสายพ่อท่านคล้ายทั้งสององค์เลย อย่างพ่อท่านเจียมเนี่ยนะครับเคยเป็นเจ้าวาดนะผมได้ไปนะได้ไปคุยกับพ่อท่านเจียมพ่อท่านเจียมอยู่แบบเรียบง่ายฮะกุฏิท่านอะ กุฏิท่านเก่าๆนะครับอยู่แบบ พระบ้านนอกอะอยู่แบบธรรมดาสามัญไม่ได้มีอะไรนะท่านนั่งนะนั่งเตียงของท่านนะผมเข้าไปเนี่ยอยู่แบบเรียบๆง่ายๆฮะ เมื่อก่อนเนี่ยพ่อท่านเจียมเนี่ยนะสมองท่านไม่ดีนะหลังจากท่านเป็นเจ้าวาดนะครับท่านไปโดนอุบัติเหตุไม้หล่นใส่ท่านนะฮะนะหล่นใส่ท่านทำให้สมองท่านไม่ดีแล้วก็นะ ท่านเพี้ยนไปเลยอ่ะนะเพี้ยนไปเลยสมองไม่ดีแล้วเพี้ยนไปเลยนะพ่อท่านเจียมฮะ แล้วก็พ่อท่านคล้ายนะจากที่ท่านเล่านะฮะ นะพ่อท่านคล้ายบอกอย่างนี้ฮะนะพ่อท่านคล้ายบอกว่าให้เอาพ่อท่านเจียมเนี่ยไปอยู่กับท่าน แล้วนะอาการต่างๆจะหายนะอาการความจำหรืออะไรนะครับแล้วเพี้ยนไปเนี่ยจะหายไปอยู่กับท่านไปนั่งสมาธิอยู่กับท่าน แล้วจริงๆฮะท่านเล่าให้ฟังตอนนี้ท่านหายนะฮะ ท่านคุยอะไรรู้เรื่องหมดนะท่านหายนะครับพ่อท่านเจียมได้อยู่กับพ่อท่านคล้าย นะส่วน พ่อท่านอิ่มเนี่ย นะพ่อท่านอิ่มเป็นศิษย์ นะสายพ่อท่านคล้ายเลยนะครับนะใกล้ชิดกับพ่อท่านคล้ายมากอันนี้มีเกจิอยู่สององค์ นะที่ได้วิชามาจากพ่อท่านคล้ายพ่อท่านอิ่มเนี่ยนะท่านจานกระเป๋าฮะใครไปท่านก็จานให้จานกระเป๋าแต่ก่อนท่านจานกระเป๋าเนี่ยท่านจะมีรูปพ่อท่านคล้ายอยู่ฮะ ท่านจะยกมือแล้วก็ไหว้พ่อท่านคล้ายก่อนทุกครั้งเลยเพราะท่านน่าเคารพศรัทธาพ่อท่านคล้ายมากพ่อท่านอิ่ม นะรุ่นนี้เนี่ยเลทรุ่นนี้เป็นของพ่อท่านอิ่มนะครับแต่เสกเนี่ยพ่อท่านอิ่มเสกพ่อท่านเจียมเสกแล้วก็มีหลวงปู่ข้องหลวงปู่ชมนะครับเสกหลวงปู่เกษมนะฮะ ก็เซียนพระชื่อดังนะครับใหญ่เมืองกาญนะฮะฝากติดตามและสั่งจองกำหนด นะหลังวันที่5สิงหาคมก็รับวัตถุมงคลได้นี่มาดูฮะ นะดูหน่อยนี่คือพ่อท่านอิ่มกับเลดฮะ นะพ่อท่านอิ่มนะครับกับเลด เนี่ยครับพ่อท่านอิ่ม ผิวพรรณท่านดีมากหน้าตาท่านผ่องใสมากนะพ่อท่านอิ่มท่านชอบสงน้ำชอบสงน้ำเคยมีภาพของท่านนะครับนะลงไปเล่นน้ำคลอง นะคลองอยู่ใกล้ๆวัดท่านลงไปเล่นน้ำคลองนะแต่ว่าจะมีพระคอยดูแลอยู่นะครับนะตอนแรกผมนึกว่าท่านไปนะไปเล่นองค์เดียวนะกลัวว่าเดี๋ยวท่านจะจมน้ำไปนะฮะนะทางวัดเขาบอกว่ามีพระคอยดูแลให้เพราะว่าท่านชอบนะชอบอาบน้ำนะท่านออกมาท่านก็อาบน้ำนั้นท่านก็ไปนะ ศิษย์เห็นว่าอยากจะให้ท่านผ่อนคลายก็เลยพาท่านไปลงน้ำคลองฮะแล้วก็ไม่ลึกมากตื้นๆนะท่านก็ไปผิวท่านขาวเลยเนี่ย นะผ่องมากเลยนะครับพ่อท่านอิ่มเนี่ยดูนี่ฮะ นี่ อายุท่านมากแล้วนะครับพ่อท่านอิ่มเนี่ย พ่อท่านอิ่มนะครับ นะมาที่นะผมขยับขึ้นมาหน่อยนะใหญ่แต่ยังไงก็ยังอยู่ทางใต้อยู่นะครับนะครุฑนะครับวันที่1สิงหาคมเนี่ยนะครับศูนย์จองทั่วประเทศนะครับก็จะเปิดจองครุฑมหาอำนาจมั่งมีทรัพย์นะครับเป็นครุฑของพระอาจารย์อำนาจหรือหลวงพ่ออำนาจอาทิตตวันโนพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของสำนักสงฆ์เขาสามล้านอยู่ที่ท่าแซะชุมพรฮะเกจิมากเมตตาวัดปฏิบัติงดงามเจ้าตำรับเครื่องรางของขลังพุทธคุณสูงครุฑมหาอำนาจนะครับจัด นะบันดาลให้ทุกท่านนะร่ำรวยตามความเชื่อและศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์เสริมด้านอำนาจตบะเดชะเดชสีเหมาะกับทุกท่านนะข้าราชการทหารตำรวจนักการเมืองพ่อค้าแม่ขายประชาชนทั่วไปครุฑนี่ นะครุฑหลวงพ่ออำนาจฮะหลวงพ่ออำนาจเดี๋ยวเขาจะเปิดจองนะใครที่สนใจก็เตรียมจองได้นะครับครุฑ นะหลวงพ่ออำนาจ อยู่ท่าแซะชุมพรนะฮะท่าแซะชุมพรนะครับนี่ฮะเลื่อนมาถึงชุมพรแล้วนะครับ นะก็มากันเรื่อยๆนะครับนะมากันเรื่อยๆนะเมื่อวานผมพูดถึงนาฬิกานะคนสนใจตามผมด้วยนะครับนาฬิกาฮะ นาฬิกา นะรุ่นรวยบันดาลทรัพย์นี่ผมใส่อยู่ด้วย นะผมใส่อยู่ด้วยรวยบันดาลทรัพย์ เนี่ยครับนะเป็นนาฬิกาเปลือย นะเปลือยจะเห็นเครื่องในเลยเนี่ยนะเดินติ๊ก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 มีรูปหลวงพ่อพัดอยู่ นะสวยมากนะเรือนนี้สวยมากนะครับเนี่ยฮะ นาฬิการุ่นรวยบันดาลทรัพย์จัดสร้างนะจัดสร้างเพียง999เรือนกลไกระบบ automatic นะครับสายหนังแท้นะตัวเรือนโลหะคุณภาพกระจกกันกระแทกกันน้ำลึก50เมตรสั่งจองเรือนละ 2,999 บาทนะครับนะวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีย์เจ้าคุณพัฒน์วัด ทานทหารห้วยด้วนอยู่หนองบัวนครสวรรค์นาฬิกานี้เนี่ยนะครับเขาทำพร้อมกับแหวนณชาลิติเครื่องประดับแห่งความศรัทธาในหลวงพ่อพัดนะครับเนื้อทองเหลืองเคลือบทองคำแท้ 14K ประดับเพชรนะอันนี้เป็นชุดเดียวกันแล้วเอามาพูดถึงหลวงปู่แพ้วส่งท้ายหน่อยนะครับนะหลวงปู่แพ้วเดี๋ยวผมจะมีนะจะมีเสียงของหลวงปู่นะเสียงหลวงปู่แพ้วพัทลุงท่านเป็นเจ้าตำรับล็อกเก็ตฤาษีป้อนนม ดังในต่างประเทศฮะล็อกเก็ตฤาษีป้อนนมหลวงปู่แพ้ว พระปัญโยนะครับนะสุดยอดเครื่องรางของขลังสืบสานวิชาโบราณนะครับพระเกจิชื่อดังแดนใต้สำนักปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวงอยู่ที่พัทลุง วัตถุประสงค์เพื่อนำเงินปัจจัยถวายแด่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวง เพื่อจัดสร้างสถานที่ของตัวสำนักสงฆ์เพิ่มเติม ล็อกเก็ตฤาษีป้อนนมเนี่ยเคยทำสร้างมาแล้ว1รุ่นและมีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังรุ่นแรกเนี่ยจัดสร้างมีทั้งเหรียญและล็อกเก็ตรุ่นนี้ลูกศิษย์ลูกหาสายตรงไม่ควรพลาดนะครับนะล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับทีมงานผู้สร้างจะแจ้งวันเสกอีกครั้งหนึ่งมาดูฮะ นะล็อกเก็ต นะนี่ ดังในต่างประเทศฮะนะชาวต่างประเทศรุ่นแรกนี่ตอนนี้ราคาขยับไปเยอะแล้วนะ ฤาษี นะฤาษี ป้อนนมฮะนะฤาษีป้อนนมนะครับมาทิ้งท้ายกันด้วยรุ่นนี้ครับ นะรุ่นนี้ปลุกเสกชุดนำฤกษ์วาระแรกนะครับเหรียญราชันพยัคฆ์รุ่นทวีโภคทรัพย์รวยล้านล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งสวนสนแกแปะนะวัดโพสีสะอาด อยู่ที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ผลงานการสร้างของทีมงานแม็กกาฬสินธุ์ท่านเมตตาเขียนอักขระยันต์ประทับด้านหลังเหรียญโดยเฉพาะยันพยัคฆ์โคมหาโภคทรัพย์พุทธคุณเด่นด้านมหาอำนาจเมตตามหานิยมเสริมด้วยมหาโภคทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาทั้งนี้ได้นำเข้าพิธี ปลุกเสกนำเลิกแล้ววาระแรกที่มณฑลพิธีวัดสันติวิหารอยู่ที่101เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีย์หมื่นหินและเจดีย์บูรพาจารย์ นี่ครับนะรุ่นนี้มาดูกันหน่อยครับนะมาดูรูปกันหน่อยเหรียญรุ่นนี้ครับ หลวงปู่มหาศิลาครับนะหลวงปู่มหาศิลา นะ วันนี้นะก็ครบถ้วนขบวนความเอาเท่านี้ก่อนนะครับ